สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเรามีกระเป๋าใบใหญ่นะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ขนาดของกระเป๋านะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ 33 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่ 12 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความสูงค่ะอยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะคะ สายกระเป๋าค่ะตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ยาวมาจนถึงตรงนี้จะอยู่ที่ 49 เซนติเมตรนะคะ ส่วนสายที่คาดปากกระเป๋าค่ะ ยาว 26 เซนติเมตรนะคะ เป็นล็อกแบบ 2 ชั้นนะคะ ถ้ากระเป๋าไม่ได้ใส่อะไรก็ล็อกตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใส่เต็มแล้วก็ล็อกแบบนี้นะคะ อันนี้ด้านในค่ะ สำหรับใครที่อยากดูวิธีในการสานนะคะ ก็กดติดตามเพื่อรอรับชมได้เลยค่ะ